วันนี้นะครับแล้วก็อยู่กันที่เกม Poke Saga นะครับผม วันนี้นะ ผมก็จะมาสุ่มไข่ระดับสูงนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นการสุ่มครั้งที่ 11 นะครับ โดย เห็นคนเขาบอกว่า GM จะ fix ไว้นะครับว่าสุ่มครั้งที่ 11 แล้วมันจะได้เทพนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับว่า มันจะได้จริงหรือไม่นะครับ ซึ่งผมก็สุ่มได้ 10 ครั้งแล้วล่ะ หรือ ถ้าไม่เชื่อก็ไป ดูคลิปก่อนๆของผมก็ได้ครับ นับดูว่า มันครบ 10 ครั้งยังนะ ตอนนี้ก็เป็นครั้งที่ 11 ครับ มาดูกันว่า มันจะได้จริงๆเหมือนที่เขาว่ากันหรือไม่นะครับ เดี๋ยวไปสุ่มกันเลย ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมของเดียก้านะ เราก็สุ่มเอาชิปมันด้วยนะครับผม สุ่มแค่ครั้งเดียวก็พอแล้ว เผื่อจะได้เทพมานะครับ และมันก็เพิ่มโอกาสได้ของระดับสูงเลยนะ ในอีเวนต์นี้นะ โอเค สุ่มเลยครับ โอ้ย yes แสดงว่าของแท้ ได้เทพของจริงเลย ตัวนี้มันเทพไหม อันนี้ไม่รู้ว่ามันเทพไหม เห็นคนเขาเล่นอยู่นะ ตัวนี้มันเทพไม่เทพก็บอกคอมเมนต์ด้านล่างคลิปหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมไม่ค่อยเห็นคนใช้กันนะ โอเค โกดัก ตัวต่อไป สตามี อ้าว เจ้าป้าโง่อีกแล้ว โอเค แสดงว่ามันได้เทพจริงๆอ่ะ สมกับคนที่เขาล่ำลือครับว่าสุ่มครั้งที่ 11 21 31 41 มันจะได้ตัวเทพนะครับ ก็จริงของเขาแหละ ถ้าใครอยากได้ตัวเทพนะ ก็ลองสุ่มเยอะๆครับ เดี๋ยวครั้งที่ 11 21 31 ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะได้ตัวเทพเองนะ โอเค ไปดูนิสัยมันก่อนว่านิสัยอะไรนะ นิสัยตั้งใจนะครับ ไม่บวกไม่ลบอะไร skill ของมันก็จะเป็น อ๋อ มันเป็นสาย Attack นี่หว่า โอเค เอาไว้ใช้กับพวก Attack นะ แต่ผมใช้โปเกมอนสาย Spec Attack นี่สิ คนละสายกันนะครับ มีธาตุธรรมดา ธาตุมังกรนะครับ ก็ตีแรงพอสมควรอยู่นะ ธาตุไฟ แล้วก็เพิ่มความโกรธนะ 20% และคลิของตนเองนะครับ โอเค สุ่มครั้งที่11นะครับ ก็ได้ซาลาเมนมา มันชื่อซาลาเมนใช่ไหม <laughs> แสดงว่าครั้งที่11ได้เทพของจริงครับ เป็นตามที่เขาพูดกันนะ เดี๋ยวผมก็น่าจะปั้นตัวนี้ไปด้วยนะครับ เอาเข้าทีมนะ รู้สึกว่าน่าจะเทพอยู่นะตัวนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ